มาหาหน่อไม้กันนะแปงพี่น้อง บ่ได้มาเบิ่งหลายมื้อละ หน่อไม้บินหมดละ หน่อไม้บินหมดแล้ว ป๊อ บ่ได้มาเบิ่งหลายมื้อ เบิ่งผู้ บิน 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 อึ๊บ มือหาก็ยังบ่ได้อัน บินหมดละพี่น้อง พี่น้องเบิ่งหน่อผู้ หน่อบักใหญ่ มึงนะแปงสิเอาได้อยู่บ่ มึงดู จะเอาได้ไหมพี่น้อง หน่อเบ้อเร่อเลยเนี่ย มีดกับหน่อไม้บ่ได้เข้ากันเลยเนาะพี่น้อง โอ้ ลงไปข้างใน อันนี้ก็บินหมดละ เอาต่ำๆ เนาะพี่น้อง เอาไปเผา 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 หน่อบักใหญ่ นี่อีกอันหนึ่ง เรียบร้อย สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เบิ่งนี่หน่อไม้นะแปง หน่อไม้หลายหลายพี่น้องเอ้ย แต่บ่เอาดอก เอาไว้ให้มันบิน เอามันบินแล้วเอาเมืออันนั้นเนาะ เอาเมือเผา พู้น สองสามหน่อพู้น เบิ่งพี่น้อง เป็นตาสะออนบ่ หน่อไม้พี่สังขึ้นพิลึกคือพิลือแท้ คนเขาไปหาเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ คนไปหาเห็ดโลด อันเขาโลดถิ่มฮอดหน่อไม้ โอ้ย สะออนเด้ อ่อนๆ พี่น้อง อ่อนๆ เบิ่งพู้น โพดโพอันหน่อไม้เนาะ โอ้ย เขาไปหาแต่เห็ด เขาถิ่มหน่อไม้ละพี่น้อง หน่อไม้อันนี้กินบ่ทันพี่น้อง ไม้กิมซุงยายเนี่ย เบิ่งพู้น มีแต่หน่อยาวๆ หน่อยาวๆ ใหญ่ๆ หน่อไม้กิมซุง เบิ่งพู้น หน่อบักยาว หน่อบักใหญ่ บ่มีผู้ใดกิน หลายคัก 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 พามาเบิ่งซื่อๆ เด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้เอาเด้อ พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งซื่อๆ เมื่อกี้นี่ไปเอาหน่อไม้ป่ามาละ เมื่อกี้ไปเอาหน่อไม้ป่ามาแล้ว พาพี่น้องย่างเบิ่งหน่อไม้คุณยาย หลายกะด้อ บินหมดละ กินบ่ทัน ตลาดก็ขายบ่ได้ นี่ หลายคักพี่น้อง นี่นะแปงไปเอาหน่อไม้ป่ามานี่ หน่อไม้ป่า มีแต่หน่อใหญ่ๆ บินหมดละ ได้ตะกร้าหนึ่งพี่น้อง น้าแปงไปเอาหน่อไม้ป่ามาละ หน่อไม้กิมซุงบ่เอา หน่อไม้กิมซุงไม่เอาหรอก พู้น มีแต่หน่อไม้แนมไปตามกอ พอแล้ว พอแล้ว พอแล้วเนาะพี่น้อง แป้งว่าสิไปเก็บเห็ดผัดไปอยู่พี่น้องเอ้ย บ่ได้เก็บบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่ง ฝนตกแท้ๆ ฝนตกหลาย เห็ดก็พอได้อยู่ ทำบ่ได้หลาย ฝนตกคนหลาย เบิ่งโพดหน่อไม้ โอ้ย กินบ่ทันเนาะพี่น้อง จะกูจะกีอยู่นี่ มีแต่หน่อไม้เด้อนี่ฮะ โอ้ สะออนพี่น้อง สะออนหน่อไม้ สะออนทางเขาบ่มีกิน ทางน้าแป้งมีกิน พากินก็บ่ทัน โห บินหมดละ เบิ่งโห มีแต่หน่อไม้ มีแต่หน่อไม้ เบิ่งโห หน่อไม้แท้ๆ พี่น้อง เบิ่งน้าแป้ง อันนี้ก็หน่อไม้ได้นี่ฮะ อันนี้ก็หน่อไม้ได้นี่ นี่ นี่ โห โห หน่อไม้ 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 นี่พี่น้อง แม่นหมดแล้วนี่ค่ะ หน้าฝนพี่น้องเอ้ย เบิ่งสิ อยากให้พี่น้องมาเอาไปแกงเด้อ พี่น้องมาเอาไปแกงได้เลย บ่ได้หวง บ่ได้ขี้ถี่พี่น้อง อ๋อ ผู้ ผู้ แฮ่งสะแฮ่งเห็น ผู้ ซ้อนสอง ซ้อนสาม สะให้พี่น้องสะออน มาเอาไปแกงเด้อ ผู้ใดบ่มีพี่น้องเอ้ย ขอเก็บบรรยากาศไว้เพียงแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง น้าแป้งได้มาหลายละ ยังบ่ได้คิดเมนูอยู่ พาพี่น้องมาเลาะป่าหน่อไม้ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ